พี่ๆเพื่อนๆโลกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงขึ้นก็ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย บ่ายนี้เขาฝากมาบอกว่าเธอมีอะไรใหม่ๆที่เธอต้องทำ แล้วเธอก็เข้าไปอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเธอมากขึ้น เธอมีงานที่จะต้องพยายามทำให้สำเร็จ เธอมีสิ่งมากมายที่เข้ามาในชีวิต และเธอมีตัวเลือกมากมาย ความสัมพันธ์ของเราก็เลยไกลออกไปทุกทีทุกที ในขณะที่ฉันเริ่มรู้สึกว่ารักเธอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เธอกลับเริ่มถอยห่างออกไป นับวันนับวันเธอก็กับฉันก็เหมือนแบบเรายิ่งไม่เข้าใจกัน ยิ่งเป็นคนแปลกหน้า เธอคนเดิมที่เคยที่ที่ฉันเคยรู้จัก ก็เริ่มหายไปหายไปหายไป เราเริ่มไม่สนิทกันเหมือนเดิมเหมือนที่ควรจะเป็น ฉันก็เข้าใจนะว่า กว่ามันจะมาถึงจุดเนี้ย เธอเองก็คงจะผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย เรื่องราวของความสัมพันธ์ของเรา เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นไป หรือเอ่อมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลของมันน่ะ กว่าที่เธอจะกลายเป็นคนที่เย็นชาขนาดนี้ เธอก็เคยเป็นคนที่ทุ่มเทมาก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปคือ เอ่อความรู้สึกของเธอมันมันคงจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เธอเริ่มมีแนวคิดใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ที่เธอเองควรจะสนใจมากขึ้น เส้นทางใหม่ๆนี้มันทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักที่เธอมีให้ฉันน่ะ มันก็เปลี่ยนไป ซึ่งฉันไม่ได้โกรธนะ ฉันเข้าใจ แต่เธอรู้ไหมว่าฉันส่องเธออยู่ตลอดเวลา ฉันส่องเธอมากๆ บางครั้งส่องแล้วก็รู้สึกท้อแท้นะ ท้อแท้ที่ว่าตอนนี้ฉันน่ะก็เหมือนเล่นกีฬาอยู่อะ มันไม่ได้แข่งขันแค่กับคนอื่นอะ แต่มันเหมือนแข่งขันกับหัวใจของเธอด้วยอะ ทั้งที่เมื่อก่อนฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก กลายเป็นเคยเป็นที่รักของเธอแค่คนเดียวหรือว่าเคยเป็นที่ที่รักสำหรับเธออะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วอะ มันเศร้ามากเลยนะ ฉันเศร้ามากๆอะ ทำไมมีแค่ฉันที่ยังสนใจอยู่ ทำไมมีแค่ฉันที่ยังมีความรู้สึกอยู่ ในขณะที่เธอเองเนี่ยเลิกรู้สึกไปตั้งนานแล้ว มันเศร้าจริงๆนะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีนะคะ มังกร ราศีสิงห์ ราศีเมถุน ราศีตุลนะคะ ราศีธนู อ่า แล้วก็ ราศีพิจิกค่ะ เรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี นะคะ ของเขากัน มีตัวอะไรนะคะ ตัว A ค่ะ ตัว K K อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัว M ตัว W ค่ะ ตัว F ตัว O นะคะ แล้วก็ตัว T ค่ะ วันอังคาร วันเสาร์ วันพุธนะคะ วันพฤหัสนะคะ วันศุกร์ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทางจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย